สวัสดีครับพบกับอันนี้ channel กับผม nekoshi ครับวันนี้วันนี้ For Speed the Run part สิบสี่ป่าวะ อืมสิบสี่แล้วมั้ง เอ้ย part ที่สิบสี่ แล้วก็จะ เอ้ย มาคัสแบล็กเวล เอ้ย ทำไมในเรื่องมันคุ้นๆอะ โอ้ ขับในเมืองแล้ว อ๋อใช่เรามาถึงชิคาโกกันแล้วนะครับตอนนี้ เราอยู่อันดับที่ห้าสิบหรือเปล่านี่แหละในชิคาโกเอ้ย ไม่รู้อะแต่ว่าคงถึงห้าสิบในตอนนี้แหละ ในด่านนี้ใน stage ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ จำไม่ได้ มันรถมันแรงอย่างฟ้า โอ้ โอ้ ทำไมมันรถมันแรงอย่างเลยเนี่ย มาด้วยเนี่ย รถคันนี้ครับชื่อว่า มาคัสแบล็กเวล โอ้ ทำไมนำห่างจังฟะ อ้าว กำ เอ้า เอาอยู่ดีรถรถชนเฮ้ยแจ็คแจ็คสวยแล้ว อยู่ดีแม่งมีฉากมีฉาก มีฉากมีฉากอย่างนี้ด้วย เอ้ย enter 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 เย้เฮลิคอปเตอร์ผ่านไป อ่าเฮลิคอปเตอร์ไปหนึ่งลำวิ่งไปวิ่งไปแจ็คเป็นบะเป็นบะ เป็นบะ enter no อุ้ย เรียบร้อยครับ มาแล้ว ได้มาแล้วครับรถตำรวจนะ อ่าฮะ เดี๋ยวจากชิคาโก้ครับเป้าหมายตอนนี้เปลี่ยนแล้วไม่ใช่ โอ้โหรถ ไม่คิดว่ารถตำรวจที่มันตามเรามาตลอดทางมันจะช้าขนาดนี้นะ เอ้ย ช้าจริง ไม่มีในตัดเลยแม่งปิดไม่ขึ้นด้วย ช้าไปละไอ้รถตำรวจ มันเอารถอย่างนี้แซงเราได้ไงวะ อ้าว โอ้ยตามล่ายิ่งใหญ่มากเลยไปละ มีเฮลิคอปเตอร์ยิงปืนปืนคนใส่ด้วย พุ่งพุ่งโอ้โหโอ้โหจะหมดไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ออก ก่ออาชญากรรมด้วยเนี่ย ก่ออาชญากรรมแน่ๆเลยว่ะ เนี่ย โอ้ย ไอ้เฮลิคอปเตอร์มาแล้วนี่โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ Battlefield สามไม่ต้องไปฉายสองหน้าวะ
Attention all units. We have a civilian helicopter firing on traffic in the financial district. I want all available units on scene now.
มันตำรวจช้ามากครับตำรวจของชิคาโกอ่ะ Police City of Chicago นี่มันโคตรช้าเลย เอางานเข้าแล้ว ชนครับ ชนครับต้องชนครับ ขับ ผิดเลยเองแหละ
Anyone got a position on that chopper?
มาอย่าเล่น
I got him. Target is currently heading north along the river.
กับ part ที่สิบสี่ตอนนี้หนีตำรวจอยู่อย่างเมามัน มากวาย ตอนแรกก็นึกว่าจะได้แข่งรถกันดีๆ ไปเอามาได้หนีตำรวจซะงั้นเลยอุ้ยไม่ใช่ Battlefield สาม ไปทำไมเนี่ย อู้เย่ แล้วขับ อ๋อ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  โอ้ เอาอีกแล้ว ต้องขับซิกแซกครับเพื่อเพื่อผมไม่อยากโดนยิง อู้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  โดนยิงมันยิ่งใหญ่มากเฮลิคอปเตอร์เอ๋ย ก็คือถ้าเกิดเราอยู่ในในที่ที่มีมีมีที่กำบังนะครับที่ปิดมันจะยิงเราไม่ได้ใช่ปะเราต้องอยู่ในนั้นแหละ โอ้โหนี่ ชน
I need a status update on that chopper now.
สามนาที
B C B, I lost him, I lost him.
เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย มีฉากด้วย เอ้า โอ้โห ยิงรถระเบิดอีกต่อหน้าอุ้ย
Code ten, code ten, chopper's going code ten.
ต้องออก ออกจากสปอตไลท์ครับ
When's that SWAT team get here?
ผมไม่ อยากดังครับโอ้ยใช่
Stand by for E T A, stand by.
ดังแล้วโดนยิงครับ โอ้โหหลบหลบ ยิงรถคนอื่นยิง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 คนอื่นเลย อุ้ยยิงจริงได้ไหม หมดไปละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮียไม่อย่ายิงโอ้ย
He's not stopping! Code ten chopper just flew by the ten seventy-three on Michigan.
อืม
What's his heading?
เนี่ยมันนำหน้ามาแล้ว
What's his heading? I got him, I got him.
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
He's heading to the train yard.
โอ้โห มาถึงมาขับถึงไหนเนี่ยผมไม่เคยเล่นในด่านนี้ยอด แอคชั่นยังไม่จบครับมันยังไม่จบอีกสองนาทีเท่านั้นต้องออกจากชิคาโกภายในสองนาทีสัตว์ ฮะ อีกศูนย์จุดสี่กิโลเมตร สามร้อยเมตร โนเร็วเร็วอย่าอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่า เอ๊ะ แจ็คเลยแจ็คแจ็คแม่งโหดว่ะ ลดความ อ่ะอ่ะอ่ะมีเลือกด้วยเลือกเลือก อ่ะอ่ะด้านหน้าดีกว่า อ่ะเดี๋ยวนะ เจ็บ เฮ้ย เอาด้านล่างมีเหรอ เอา เชี่ย รีบไปเมื่อกี้ด้านล่างมีอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยใกล้มากโอ้ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าด้านล่างมี นี่จะต่อยกระจกอยู่ได้ โอ้โห เกือบไม่รอดแล้วตอนนี้ตำแหน่งที่ห้าสิบครับอยู่ในอันดับที่ห้าสิบอยู่ที่ชิคาโกรายงานสดจาก อลิชแนล nekoshi เกือบตายแล้วแจ็คแจ็คลูก แต่ว่ารถของแจ็คไปแล้วครับ แลมโบแม่ง ที่เราผูกพันกันมากว่า ห้า part มันหายไปแล้วครับต่อไปนี้จะเป็นรถคันใหม่ ในเขาเรียกว่าอะไรไทเออร์ต่อไปที่จะโหดกว่าเดิม โหดกว่าเดิมมาก ห้องคือตุ๊ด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 แจ็ค อ่า วิ่ง
Take the next left.
ต้องวิ่งเอาครับตอนนี้ตอนนี้วิ่งแข่งกับรถครับ <laughs> เอาแล้ว ไง
Should be right in front of you. Can you see it?
อ๋อมาเจอเจอกับคุณผู้หญิงคนนึง รู้สึกไม่ได้เจอนานจนจำชื่อไม่ได้แล้ว อุ้ย ออดี้
Listen, Jack. No race is worth your life. We can stand down if you want to.
Nobody's standing down.
อ๋อเขาต้องคุยว่าจะหยุดก็ได้นะแต่ว่าเราบอกว่าไม่หยุดครับกูโหดครับ โอ้ออดี้ทั้งนั้นเลย คันไหนดี มีให้เลือกอย่างนี้ สามร้อยเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสามร้อยเจ็ดครับ เอาอ่ะผมไม่เอาผมชอบสามร้อยสิบสี่อ่ะชอบแรงๆเอานี้ละมาเลยครับ Audi อาร์ บี วี โอ เราต้องตั้งชื่อให้มันด้วยนะ ชื่ออะไรดีอืม เดี๋ยวนะ เล่นไปเรื่อยๆจบแล้วครับจบไปแล้วครับกับ stage ที่เจ็ดเย้ stage ที่แปดแล้ว เร็ว stage ที่แปด stage ที่แปดเด้ใกล้จะครบสิบแล้ว ดีใจจุงเลย เย็ดโบอิปู ก็ถึงกับ stage ที่แปดนะครับตอนนี้ขับมาถึงไหนแล้ววะเดี๋ยว รอครับขออธิบาย The Great Lake นะครับ ทะเลสาบใหญ่ <laughs> ก็ใน stage ที่แปดกับด่านที่หนึ่งนี้ อ่า อ่า อยู่ที่ไหน downtown ชิคาโก อิลลินอยส์ครับ ยังไม่ได้ออกจากชิคาโกโดยสิ้นเชิงนะ ยังอยู่ในนี้อยู่ ชิคาโกช่างใหญ่จริงๆเลย แปดเก้าสิบ อ้า จะครบสิบแล้ว มาเลย ชื่ออะไรดี ไอ้รถนี่ช่องชื่ออะไรดี ชื่อว่า อ่ะ อ ออดี <laughs> มันก็ออดีเกินไป มาแล้ว กลับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ ต้องได้อันดับคืนทั้งหมดหกอันดับเพื่อกลับเข้าสู่การแข่งขัน งั้นเราต้องขับด้วยความเร็วสูงครับ ก็รู้สึกจากที่ดูก็ไม่ได้ความเร็วไม่ได้ต่างจากออดี้แม่เท่าไหร่นะ เอ้ย <laughs> แลมดี้ เอ้ย แลมโบแม่ รู้สึกจะเบลอครับรถมันไม่เหมือนกัน
In pursuit, in pursuit, code six party, stand by.
ว้าว แป๊บเดียวได้ถึงอันดับที่หกแล้วนะครับตอนนี้ อ่า เพียงไม่นานผมก็ชนะแซงมาถึงหกอันดับได้แล้วก็มีหุ่นกระป๋องอยู่หน้ารถผมให้ผมมองไม่เห็น อ่าเราก็กลับเข้ามาสู่กับการแข่งขันเชี่ย แซงไปแล้วครับอันดับที่ รถตำรวจด้วย มันมาตามเราหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง ตามกูอีกแล้ว
Heads up, gonna nail him. Vehicle is still mobile, hold on.
เอ้ยขึ้นบันไดอะเมื่อกี้ อ๋ออีกสองอันดับ งู
Lining up a pit. Negative on the hit, stand by.
มันขับยากงี้ ขับยากมากรู้บวกกับความกระตุกนิดนึง อ๋อเย่
ten ten on current tactics, current tactics, stand by.
ทั้งสองคันเลยเหรอ ว่าคันหลังจะยากกว่า ไปแล้วครับในตาครับ ไปแล้ว มาแล้ว ตามทันภายในสองวิ ตามทันครับ ตามทันแล้ว อีปู เยโดอะไรกระจัง
Patrol, I need a ten seventy-three on deck ASAP, ASAP. Affirmative, send it twenty now, stand by.
ข้างหน้ามีรถบล็อกครับแต่ผมหลบได้ รถแซงมาแล้ว
Code six, no, not on view, stand by. Uh, hold on, lost visual. He's ten eighty-eight.
ฮ่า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 ที่หนึ่งครับ นำอยู่หนึ่งวิครับตอนนี้สบายสบายครับตอนนี้สบายสบายแล้ว
Update, got him back on visual.
อ๋อสมมติผมจะมาขับ
He made it through, he made it through!
ขับที่เดิมนี่หว่า พอเราได้รถใหม่เราก็มาขับที่เดิมครับแต่เมื่อกี้ก็ เราต้องเกิดฉากแอคชั่น อุ้ยอุ้ยนำกันอยู่หนึ่งวิ เร็ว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  อย่าเพิ่งกระตุกสิวะ เออตำรวจตามมา อู้ โดนชนครับโดยรถซีวิเลียนชาวบ้านเอง ถึงแล้วเย้ ก็จบไปกับด่านแรกของ stage ที่เจ็ด ครับเอ้ย stage ที่แปดดิ <laughs> ขอโทษทีก็ขอต้องจบคลิป ของ part ที่สิบสี่ใน ว่าในครั้งนี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ